ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันกับ YouTube ของ Chinese Chiwchiw อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเรียน พินอิน Basic กันเนาะ ซึ่งอันนี้เป็น part แรกนะคะ แล้วเราก็ยังมี part อื่นๆด้วยเนาะ ฉะนั้นใครที่ดู part นี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดู part สอง part สาม กันด้วยนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะเริ่มต้นที่แบบ basic สุดๆเลยนะคะ ก็เรามาเริ่มดูกันก่อนเลยเนาะ พินอินนะคะก็จะมีส่วนประกอบอยู่ สาม อย่างนั่นก็คือพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยเนาะแบบตัวจีนที่มันอยู่ตรงซ้ายมือของเราเนี่ยก็สามารถนำไปเขียนเป็นตัวพินอินได้ อย่างเช่นตัวหัวหรือตัวหนีเนาะแล้วมันก็จะมีส่วนประกอบของมันนะคะ ที่เราเห็นได้เนาะเป็นตัวข้างหน้าก็คือตัว W ในหัวเนาะแล้วก็ตัว O นะคะก็จะเป็นสระส่วนข้างบนมันก็จะเป็นโทนของมันนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาดูทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีทั้งสระแล้วก็พยัญชนะนะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะโฟกัสที่สระเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละตัวทีละตัวทีละแถวนะอ่ะอันแรกนะคะก็คือเป็น หก ตัวที่สำคัญที่สุดที่ถ้าเราได้เนาะเราก็จะเอาไปผสมกับตัวอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ ตัวแรกเลยเนาะก็จะอ่านว่า R R นะคะก็คือเหมือนออ่างสระ R เลยเนาะตัวถัดมานะคะตัว O ก็อ่านว่า O เลยเนาะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนตัว E เนี่ยมันอาจจะแบบต่างจากที่เราเคยได้ยินกันนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ มันจะออกเสียงว่าเออเออนั่นเองเนาะก็เป็นสระเออเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ตัว I นะคะ มันก็จะอ่านว่า e e ซึ่งให้เราแบบยีฟันด้วยนะ เวลาเราแบบอ่านออกเสียงตัว I เนาะถัดจากนี้นะคะก็เป็นตัว U ซึ่งเราจะอ่านออกเสียงว่า u u นะคะ อันนี้ให้ทำปากจู่เนาะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว u u นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงยากหน่อย แต่ว่าอยากให้ทุกคนทำปากเหมือนกำลังจะแบบเป่านกหวีดเนาะ แล้วก็เอาแบบลิ้นแบบอะไรนะด้านบนอะปากบนอะชี้ลงไปข้างล่างอะเออ แล้วก็เอาเสียงออกมา ซึ่งเสียงที่มันจะออกมา มันจะเป็นเหมือนแบบตัว U นิดนึงกับตัว U ผสมผสมกันนะคะ มันก็จะเป็นเสียง U นั่นเองเนาะ อ่ะ ก็คือ หก ตัวนี้นะคะ ก็สำคัญมากๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านอีกรอบนะคะ ก็คือ R O E E U U นั่นเองนะคะอ่ะตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวผสมจากที่เราอ่านไปของ หก ห้า หก ตัวเมื่อกี้นี้เนาะ ก็คืออันแรกนะคะ จะเป็นตัว R กับตัว E ซึ่งพอมันสะกดออกมาเนาะ มันก็จะอ่านว่า I นั่นเองนะคะ I เนาะ ก็คือจะเป็นแบบ R E นะคะ I เนาะ ถัดมาก็ใช้วิธีเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือตัว E กับตัว E เราก็จะอ่านว่า A เอยนั่นเองนะคะ สุดท้ายก็คือ u กับ e เราก็จะอ่านว่า uy uy นั่นเองนะคะอ่ะเราก็มาอ่าน สาม ตัวนี้อีกทีหนึ่งเนาะก็คือ I เอย uy นะคะอ่ะส่วนตัวนี้นะคะจะอ่านว่า R กับ O ใช่ป่ะจะอ่านว่า เอานะคะ R แบบ R ปากกว้างๆก่อนแล้วค่อยมา O นะ เอาเนาะแล้วอันถัดมานะคะก็คือ O นะคะแบบจากแบบปากเป็นตัว O ใช่ปะเราค่อยมาแบบปากจูอะ O นะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ U E แล้วก็มา U เนาะ U นั่นเองนะคะ ก็จะอ่านว่า เอา O U นั่นเองเนาะอ่ะถัดมาก็จะเป็นตัว e กับตัว e นะคะ มันก็จะเป็นเสียง e e นะคะ ก็เออแบบใช้วิธีแบบผสมผสมกันเนาะ ถัดมานะคะก็คือตัวที่เดียบอกไปเนาะว่าให้ทำแบบเหมือนปากแบบข้างบนอะไปข้างล่างนิดนึง เออปากบนไปข้างล่างนิดนึง ก็จะเป็นแบบ u ก่อนใช่ป่ะ แล้วก็เออ ก็จะเป็นเยเยนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนตัวเออเลย แต่ว่าให้แบบกระดกลิ้นนิดนึง จะเป็นแบบเออเออนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านว่าเอียเยเออนั่นเองนะคะอ่าถัดมาก็คือคล้ายๆกับแบบตัวแรกๆที่เราเรียนไปเลยเนาะ แต่ว่ามันจะมีส่วนผสมของนอหนูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นอัน เอินนะคะ อิน อุน แล้วตัวสุดท้ายนะก็คือตัวตัว u นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นยุนนั่นเองนะคะ ก็อีกรอบหนึ่งนะ ก็คืออัน เอิน อิน อุน ยุนนะคะอ่ะถัดมาคล้ายๆกับเมื่อกี้ แต่ว่าตัวสะกดของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบงองูแทนที่จะเป็นนอหนูเนาะ ก็จะเป็นอัง เอิง อิง ออง นั่นเองนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อัง เอิง อิง ออง นะคะอ่ะพอมาถึงตรงนี้นะ ก็จริงๆสระของเรามันมีแค่นี้เลย มันคือการผสมผสมแบบไอ้ห้าหกตัวบนของเราที่เราเรียนกันมานะคะ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราอ่านตัวแบบตัวหกตัวแรกได้ใช่ไหม เราก็จะสามารถอ่านตัวอื่นๆได้เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็น R O E E U U นะคะ ก็ไปฝึก ห้า ตัว หก ตัวนี้ หก ตัวนี้มานะคะ แล้วเราก็ไปฝึกตัวอื่นๆด้วยเนาะ ซึ่งก่อนท้ายวิดีโอนี้เดี๋ยวเดียจะอ่านออกเสียงทุกๆตัวให้ทุกๆคนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ไปฝึกออกเสียงกันที่บ้านเนาะ ก็คือ R O E E U U อ่ะ บรรทัดถัดมานะคะ ก็คือ I A วีนะคะ อ่ะ ถัดมา เอา โอ ยู อ่ะ ถัดมานะคะ เย เย เอ อืม แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผสมกับนอหนูเนาะ อัน เอิน อิน อุน ยุน นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวที่ผสมกับงองูนะคะ อัง เอิง อิง ออง อ่ะ เท่านี้นะคะ แล้วก็จะได้สระทั้งหมดแล้วนะคะ ของตัวพินยินเนาะ ซึ่งต่อไปนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าจำหกตัวให้ได้ให้แม่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนาะเราก็ใช้วิธีการผสมเนาะแบบให้เราอ่านตัวหน้าก่อน แล้วก็อ่านตัวหลัง แล้วทีนี้เราก็เอาแบบเสียงอะมาผสมผสมกันนะคะ เราก็จะได้แล้วเนาะ วันนี้เดียก็ไปก่อนนะคะกับเอ่อ part แรกของการเรียนพินอินของเราเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ part สองนะคะ